สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม dragonmania อภินิหารมังกรสุดแสนจะน่ารักอีกแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำอวดโชว์ไอตัวที่ผมภาคภูมิใจมากมังกรฉางเอ๋อ ได้มาแล้วเห็นไหมตัวนี้ เดี๋ยวคลิปเนี้ย EP เนี้ยผมจะมาลองทำ อะไรนะ จะมาลองตอนเนี้ยผมมีอาหารอยู่10ล้านเว้ย มีอาหารอยู่10ล้านเราลองมาดูกันไหมว่าอาหาร10ล้านเนี่ยจะอัพเนี่ยมังกรเนี่ยเอาให้ถึงเวล30นะ มันจะถึงเวล30ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันจะปลดล็อกถ้าเกิดเป็นมังกรระดับตำนานเนี่ย ถ้าเป็นมังกรระดับตำนานขึ้นไปอ่ะมันจะต้องปลดล็อกธาตุที่2ที่3เนาะปลดล็อกที่ธาตุที่2กับธาตุที่3ก่อนรู้สึกว่าธาตุที่2เนี่ย มันจะใช้เป็นทองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองมาดูก่อนถ้าเป็นมังกรระดับตำนาน ถ้าปลดล็อก อ๋อนี่ต้องให้เวล30ก่อนเดี๋ยวนะผมต้องเลือกตัวนี้แล้วกันเนาะดำมืด ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าปลดล็อกธาตุหรือยัง ต้องใช้เพชร ในการปลูกธาตุที่3ดูเวลาตั้ง2วันน่ะ ผมก็เลยส่วนใหญ่ตำนานถ้าเป็นตำนานขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องใช้เพชรในการปลดล็อกธาตุที่3เนาะเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มีอาหารอยู่10ล้าน จะสามารถอัพมังกรได้ถึงเวล30ไหม เราลองมาดูกันไหมสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะรู้ว่าอัพมังกรเนี่ยต้องใช้อาหารเท่าไหร่ เอาละเราลุยกันเลยแล้วกันเนาะให้อาหารพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เริ่มเวล1ราคาอาหาร1บาทอ่ะเราลองมาเลยอัพให้ถึงเวล20ก่อนเนาะดูนะว่าใช้ไปเท่าไหร่ จาก10ล้านนะครับเพื่อนๆ10ล้านก็อีก 30,000ตอนนี้อาหารยังไม่ลดเลยเนาะถึงเวล10แล้วแต่ว่าอาหารเนี่ยยังไม่ได้ลดลงไปเลย ไปเรื่อยๆแรกๆอะครับมันใช้แบบชิลๆมากอะแต่พอไปสักเรื่อยๆอะ เมื่อกี้เรามี10ล้านก็ยังอยู่ประมาณ10ล้านอยู่นะครับเพื่อนๆอัพถึงเวล20แล้ว ฉางเอ๋ออัพถึงเวล20น่ารักไหมน่ารักไหม ให้อาหารต่อเลยละกันไปถึงเวล30เลย พร้อมลุย ถึงเวล30ดูซิว่าจะต้อง ใช้อาหารเท่าไหร่ เมื่อกี้เรามี10ล้านเราใช้ไปประมาณ2ล้านกว่าเนาะเกือบ3ล้านเลยสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนว่าจะอัพมังกรเวล30ก็อย่างน้อยต้องมีอาหารเนี่ย2.5 ล้านเนาะประมาณ2.5 ล้านขึ้นไป เอาล่ะเราลองอัพต่อเลยเนาะว่ามันจะไปสุดที่เท่าไหร่เอาให้หมด ไปให้สุดหยุดที่อาหารหมดเลยละกัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้จะตันที่40หรือเปล่าลองไปดูนะ เสร็จปั๊บ ตันที่40แล้วเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่สามารถให้อาหารได้แล้วเพราะว่าวิหารเงาเนี่ยผมยังไม่ได้อัปเกรดเนาะ ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยก็ เดี๋ยวสรุปจบที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันว่า เมื่อกี้อาหารผมมีอยู่10ล้านใช่ไหมจากเวล1ถึงเวล40ผมใช้อาหารไปประมาณ8ล้าน โอ้โห8ล้านจากเวล1ถึงเวล40 8ล้านนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับก็สำหรับ EP นี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูเนาะว่าอาหาร10ล้านเนี่ย อัพมังกรเนี่ยตั้งแต่เวลแรกเลยจนถึงสุดเลยเนี่ยจะได้ถึงเวลไหนก็ตอนนี้เนี่ยจากเวล1ถึงเวล40เนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งใช้อาหารไปประมาณ8ล้านนะครับเพื่อนๆดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะอัพมังกรเนี่ย ก็ลองวางแผนในการเก็บอาหารให้ดีแล้วกันเนาะนี่แค่ตัวเดียวเองนะ อัพตัวเดียวเองใช้8ล้านอ่ะ โอเคความภาคภูมิใจ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเคครับเพื่อนๆก็ยังไงลองดูเนาะยังไงอย่าลืมเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดอะไรให้ผมด้วยเนาะถ้าทำคลิปผิดพลาดยังไงพูดเร็วไปหรืออะไรยังไงเนี่ยสามารถติชมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับเพื่อนๆผมพร้อมจะรับคำติชมจากเพื่อนๆเพื่อเอามาพัฒนาเนาะในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีบ๊ายบายครับผม